การฟังธรรมด้วยดี ด้วยดีก็คือความตั้งใจที่ดี นั่นแสดงว่าความดีเนี่ยคำว่าดีนี่ก็ สำคัญทำการงานดีเรียนหนังสือดี ทำการงานก็ดีภาวนาก็ได้ดี ทำอะไรก็ดีเนี่ยแสดงว่ามี ผลดีเกิดขึ้น นั่นเอง นะพระพุทธเจ้านะพระองค์บำเพ็ญทุกกิริยา เพื่อหาทางพ้นทุกข์ แต่ยังไม่ได้พบหนทางที่ดีหรือว่าที่ถูกต้อง เมื่อพระองค์มาทรง พิจารณาด้วยปัญญาเกิดขึ้นมาแล้ว เจริญอานาปานสติ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ทรงได้ญาณต่างๆ การระลึกชาติได้ รู้จักกรรมของสัตว์ ซึ่งมนุษย์ก็เวียนว่ายตายเกิดพระองค์ทรงระลึกไปแล้ว ระลึกอย่างไรก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดภพชาติ มีอยู่เรื่อยๆนะไม่สิ้นสุด เพราะเราก็มาฝึกจิตฝึกใจของเรา ให้ดีเอาไว้ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าพอพระองค์ตรัสรู้แล้วก็สอนเสวยวิมุตติสุข ในสถานที่แต่ละแห่งนะเจ็ดสถานที่เนี่ยทั้งสี่สิบเก้าวัน อย่างในวันนี้ก็สมัยพุทธกาลก็เป็นสัปดาห์สุดท้าย นะที่พระองค์ทรงเสวยวิมุตติสุขละ หลังจากที่ พระองค์เสวยวิมุตติสุขแล้วเนี่ยทรงเดินด้วยพระบาทนะ ไปสู่เมืองพาราณสีทำไมล่ะ เดินไปตั้งสองร้อยห้าสิบกิโลนะประมาณนี้นะ เพราะความเมตตากรุณาเห็นว่า พระปัญจวัคคีย์นี่ถ้าได้ฟังธรรมะ จะ สำเร็จได้ จะรู้ธรรมได้เห็นธรรมได้ และที่พาราณสีนั้นก็จะมีทั้งกุลบุตรลูกหลาน ที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ได้จำนวนมาก พระองค์ทรงเล็งเห็นด้วยพยาน ซึ่งเป็น ความเมตตาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะแผ่เมตตาว่าบุคคลใดบ้างที่จะเข้าข่ายพยานของท่าน ที่จะฟังธรรมะ ก็เห็นแต่ว่าพระปัญจวัคคีย์นี้ สามารถที่จะรู้ได้ เพราะว่าท่านอาราลดาบสอุทกดาบสเป็นอาจารย์ทั้งสอง มีฌานมีสมาบัติ ก็ตายซะก่อน ซึ่งอาจารย์ทั้งสองก็ทราบดีว่าพระพุทธเจ้าเนี่ย บรมโพธิสัตว์จะได้ตรัสรู้แล้วนะ แต่ว่าน่าเสียดายท่าน อยู่ไม่ทัน เมื่อท่านอยู่ไม่ทันก็บอกลูกศิษย์ลูกหาไว้ว่า ถ้าเกิดว่าสิทธัตถราชกุมารเนี่ยนะ นะขอให้ติดตามท่านนะท่านบรรลุแล้วให้ตามท่านไปนะ ท่านจะมีธรรมะที่จะสอนให้พวกเรารู้ธรรมเห็นธรรมได้ แต่อาจารย์เนี่ยก็เสียใจที่จะไม่ได้ฟังธรรมละ เหมือนท่านกบิลดาบสนั่นแหละ อสิตดาบส ท่านก็ไม่มีโอกาสที่จะฟังธรรมของพระพุทธเจ้าก็เสียใจมากเหมือนกันก็บอกลูกบอกหลานไว้ให้มาฟังธรรมของพระพุทธเจ้านะ เราจะได้รู้ธรรมได้จะได้เห็นธรรม เมื่อเราตั้งใจฟังดีแล้วก็เข้าใจธรรมะได้อย่างลึกซึ้ง เหมือนท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ องค์แรกตั้งใจฟังพระพุทธเจ้าเลยลดทิฏฐิมานะ เป็นเพราะอะไรเห็นไหมความแก่ของท่านเนี่ย เมื่อก่อนท่านเป็นพราหมณ์หนุ่ม ทำนายพระพุทธเจ้าว่าจะต้องออกบวชและเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมเลยนะ ก็ไปชักจูง ลูกหลานของพราหมณ์ ที่เลื่อมใสศรัทธาด้วยรวมกันไปแล้วเป็นห้าคนเรียกว่าปัญจะแปลว่าห้า นะปัญจะแปลว่าห้าก็คือเป็นพราหมณ์ที่จะมุ่งปฏิบัติทั้งห้ารูป อุปถากพระพุทธเจ้าหกปี พระพุทธเจ้าทรมานอย่างสูงสุดแต่ไม่ได้บรรลุ ขนาดท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย ปรารถนามาจะเป็นสาวกองค์แรกมีศรัทธาเลื่อมใสมากที่สุดแล้ว แต่เมื่อพระพุทธเจ้าหันมา รับประทานอาหารมาฉันภัตตาหารก็เลยหมดศรัทธา ก็เลยคิดว่าขนาดทรมานตนเนี่ยในสมัยนั้นเป็นที่นิยมกันว่าจะบรรลุนะ พระพุทธเจ้ายังไม่บรรลุเลย นั่นนี่พระองค์เนี่ยทรงมาเสวยพระกยาหารเนี่ยพระองค์จะบรรลุอะไรล่ะ ก็เหมือนพวกเรา เนี่ยคิดแค่นี้เองก็เลย ชวนกันแล้วเราไปหาปฏิบัติกันเองดีกว่าคงจะหมดหวังว่างั้นนะสิ้นหวังหมดหวังแล้ว ก็หลีกไป แต่เมื่อพระพุทธเจ้า ตามไปสอนเนี่ย ท่านก็เลยสนใจฟัง เพราะว่าอะไรพระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอ นะจงนั่งฟังนะ เราตถาคตนี่ได้บรรลุแล้ว นะขอให้เธอตั้งใจฟังให้ดี คำนี้เธอเคยได้ยินไหม ตถาคตเคยพูดไหม ว่าเราได้บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว นี่ ความว่าสัจจะบารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพลังมากมาย พระบริสุทธิคุณพระปัญญาคุณของพระองค์เต็มเปี่ยม พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์เต็มเปี่ยม ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ อายุมากแล้ว ก็คิดว่าเราก็ต้องฟังก่อนเนี่ยเห็นมาว่าท่านเป็นคนที่ฉลาด มากที่สุดเลย ตั้งใจฟังซะก่อน ท่านเทศอะไรถ้าไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำตามท่านก็ได้ ตั้งใจฟังก่อน ส่วนพระปัญจวัคคีย์อีกสี่รูปก็ตั้งใจฟังเหมือนกันแต่ว่าบารมียังน้อยกว่า เพราะอะไร เพราะท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ ปรารถนาเป็นพระสงฆ์รูปแรกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา คราวนี้เมื่อท่านตั้งใจฟัง อย่างดีก็ย่อมเกิดปัญญา ปัญญาในที่นี้ก็เป็นปัญญาที่จะรู้ธรรมหรือว่าเห็นธรรม ปัญญามีด้วยกันหลายระดับ ปัญญาจากการเรียนการรู้ สมัยวัยเด็ก เราก็เรียนรู้จากพ่อจากแม่จากพี่ จากครูบาอาจารย์ ศึกษาตำรับตำรา ปัญญาในการที่เราทำการงาน ซึ่งเรายังไม่ฉลาด ก็มีคนบอกคนสอนเรา และปัญญาจากการภาวนา เราก็เริ่มรู้บ้าง เข้าใจ ได้ยินได้ฟังศึกษา เอาไปคิด เอาไปภาวนา แต่ยังไม่ได้ลึกซึ้งอะไร เช่นเราเรียนเรื่องความโลภโกรธหลง ก็รู้จักว่ามันเป็นไฟ แต่ว่าเมื่อเกิดจริงๆแล้ว เราก็ยังเอาไม่อยู่ เรายังไม่มีสติปัญญาพอที่จะระงับได้ แต่ถ้าพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญา ก็ตั้งใจฟังตาม พระพุทธเจ้าก็เทศตรงเลย เทศง่ายๆ เทศสั้นๆ ไม่ได้มากแหละ นะ ธรรมทั้งหลาย เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ให้เข้าใจ ทั้งรูปทั้งนามนี่แหละ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งทั้งมวลย่อมมีความดับไปเป็นธรรมดา สิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นยังไงบ้างล่ะ สิ่งใดสิ่งหนึ่งอะ เราคงเข้าใจนะ ทุกอย่าง สรรพสิ่งจะเป็นรูปเป็นนามเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ท่านฟังธรรมแค่นี้เข้าใจแล้ว โอ้อย่างนี้เอง เพราะอะไร เพราะท่านพระอัญญาโกณฑัญญะนี่สมาธิขั้นสูงแล้วนะ สมาธิขั้นสูง เป็นปฏิสัมภิทาญาณนู่นน่ะ เป็นพระอสีติสาวกอ่ะ เป็นพระอรหันต์ชั้นเลิศ สมาธิขั้น สูงมากละ แต่ว่ายังไม่มีปัญญาอยู่นิดนึงเท่านั้นเอง ตรงนี้เองนะสาวกไม่สามารถจะรู้ได้ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่าที่พระองค์จะรู้ได้โดยพระองค์เอง เป็นสัมมาสัมพุทธะ สาวกเป็นสาวกกับพุทธะ เป็นพุทธะเหมือนกัน ทำลายความโลภโกรธหลงได้เหมือนกัน แต่ไม่สามารถรู้เองได้ ต้องฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าและจากพระสาวกที่จะมาบอกธรรม ถึงจะรู้ได้ ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะก็เลยเข้าใจละ พระพุทธเจ้าจึงว่า อัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ อัญญาโกณฑัญญะรู้แล้วหนอ นี่เป็นพระสงฆ์รูปแรกในพุทธศาสนา ที่เกิดขึ้นมาในวันที่พระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจักรกับวัตนสูตร แต่ว่ากว่าจะได้ถึงวันนี้พระองค์ทรงพระดำเนินจากเมืองขยานี่แหละนะกรุงราชคฤห์ไปถึงเมืองพาราณสี ไม่ใช่ง่ายเลย มีความเพียรความพยายามของพระองค์นี่เต็มเปี่ยมไม่มีใครเสมอเหมือนละ และพวกเรานับถือพระองค์เป็นศาสดาของเรา เราก็ต้องมาตั้งใจว่าความโลภความโกรธความหลงเกิดขึ้น ก็คิดถึงพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงไม่มีความโลภนะ ไม่มีความโกรธความหลงพระองค์ก็สบาย จิตใจของพระองค์เนี่ยไม่ต้องพักร้อนนะพระองค์เย็นสบายว่างบริสุทธิ์เสมอ แต่พวกเราทำการงานเนี่ยต้องมีการพักร้อนต้องมีการหยุดบ้างเพราะทำไปทำไปแล้วมันเกิดเกิดความวุ่นวายเกิดความสับสนร่างกายมันก็อ่อนเพลียอ่อนล้าจึงต้องมีวันหยุดไงวันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็หยุด แต่พวกเราถึงแม้จะมีวันหยุดในวันเสาร์วันอาทิตย์ แต่เราก็ยังมีศรัทธาเลื่อมใส หรือวันไหนเราก็ตั้งใจที่จะมาใส่บาตรมาฟังธรรม มานั่งสมาธิมาสวดมนต์มาศึกษาธรรม หรือเมื่อมีการได้ฟังธรรมจากในที่ต่างๆอาจจะรวมกันมาทุกวันศุกร์พวกเราก็มารวมกันมาสนทนาธรรม ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ฟังธรรมะ มีปัญหาธรรมะก็ได้สนทนาธรรมกันเป็นการพัฒนาใจของเราให้บริสุทธิ์ให้ผ่องใสขึ้น ความตั้งใจที่ดีที่มีศรัทธาเป็นนำเนี่ยความนำเนี่ย แต่ก็มีความเพียรด้วยเดินทางมาใกล้ไกลนะบางคนก็เดินทางมาจากต่างประเทศมาก็มีมาศึกษาธรรมมาบวชมาปฏิบัติมุ่งหวังความสงบของใจมุ่งหวังใจนี้ให้เกิดปัญญา ให้เกิดความรู้ความเข้าใจหรือเป็นพุทธะ เพื่อจะทำลายสิ่งที่มันกั้นใจเราให้ได้ทำลาย ความหลงทำลายเอ่อเรียกว่านิวรณ์ให้ใจเราสงบเหมือนความ ควบคุมใจหรือที่นิวรณ์เนี่ยมันจางคลายไปแล้วเราก็จะได้ทำลายกิเลสซึ่งมันเป็นเครื่องเศร้าหมองที่มันร้อยลัดใจของเราได้ที่มีความเห็นว่ามันตัวมันตนเป็นเราเป็นเขาอยู่นี่แหละนะมีมาตั้งแต่เกิดจนปัจจุบันนี้ก็มีแต่เราเท่านั้นเอง พระพุทธเจ้าก็มาบอกว่าอันนี้มันไม่ใช่เรานะมันเป็นรูปเป็นนาม เราก็ฟังตามเราก็เชื่อท่านนะเชื่อท่านแต่เราก็ยังไม่เห็น อันนี้เราก็จะต้องมาทำให้เห็นให้ได้ ในจิตใจของพวกเราเรียกว่าเห็นธรรมะคือเห็นความจริงนั่นเองหลวงพ่อชาพูดไปน่าฟังว่า เราเห็นตนเนี่ย ว่าเป็นตัวเป็นตนนี้ก็คือเรายังหลงอยู่ ยังเป็นอวิชชาอยู่หลงว่ามีตัวตน แต่ถ้าเราเห็นตัวตนนี้ว่ามันไม่ใช่ตน ไม่ใช่ตัวตนอันนี้เราเห็นตนที่แท้จริงคือความจริง ท่านพูดไปอย่างเป็นอารมณ์ที่คมคายเป็นธรรมะที่ลึกซึ้งเลยแต่ก็รวมแล้วก็เห็นรูปเห็นนามว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ เห็นว่าสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งทั้งมวลก็ดับเป็นธรรมดาเหมือนการพูดนี่แหละความปรุงแต่งในธรรมะก็เกิดดับ การที่เราได้ยินเสียงก็เป็นวิญญาณก็เกิดดับแต่เราก็ต้องอาศัยก่อน อาศัยอายตนะการเรียนรู้นี้นะเพื่อให้เข้าใจธรรมะและจะได้ปฏิบัติเพื่อจะได้รู้ชัดความโลภโกรธหลงจะได้บรรเทาลงแม้ว่าเราเป็นฆราวาสก็สามารถที่จะรู้ที่จะเห็นธรรมได้ก็ขอให้พยายามให้มีขันติธรรมมีวิริยะธรรม มีศรัทธาธรรมมีสติธรรมสมาธิธรรมพัฒนาสู่ปัญญาธรรมวิมุตติหลุดพ้นได้แม้เพียงชั่วคราวก็ตามก็ให้เราจะเกิดผลแห่งความสุขใจของพวกเราขอให้พวกเราตั้งใจและเจริญในธรรมทุกกันทุกๆท่านเถิด